พามาดูสัตว์เลี้ยงน้อยๆของหมอนะคะ นี่ อันดับแรกค่ะ น้องด้วงค่ะ ใครเคยเลี้ยงด้วงบ้าง ก็ ไอ้เจ้าด้วงพวกนี้นะคะ มันอะ มันอะมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็ มาตกหงายท้องอยู่หลังบ้านนะ สองตัว ก็เนี่ยไม่รู้ตกมาจากไหนนะสองตัว เอามาหงายท้องคือถ้าปล่อยให้เขาหงายท้องไปเรื่อยๆนะ เขาก็จะตายเห็นแห้งตายแล้วก็เลยเอาจับมา เอามาอยู่ เอามาเลี้ยงไว้เลยนะคะอุ้ยเขากินอยู่ ไม่มันไม่โฟกัสเออก็อาหารของน้องด้วงนะคะก็ ให้กิน ปีโป้ก็ได้ให้กินปีโป้ให้กินกล้วย ให้กิน พวกผักใบเขียวก็ได้มะเขือเทศเขาก็กินนะคะเนี่ยแต่ว่าของโปรดของด้วงเลยนี่ถ้าถ้าถ้าเท่าที่ให้เขามาเนี่ยเขาชอบมากกล้วยเขาชอบกินกล้วยมากนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงเอาไว้ใน ในอ่างนะคะ นี่ อันนี้ไม่มีชื่อนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อ ส่วนตัวมาก็คือ น้องหนู มินิกรีกรีไหนก็ดูหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้ชื่อน้องมินินะคะอายุห้าเดือนเขาจะมากับเพื่อนเขาชื่อ ไอ้เจ้าซัมซุงนะคะตัวผู้ทั้งคู่แต่ว่าให้อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเขากัดกันนะคะ นี่ นี่ ตัวนี้ค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยชื่อซัมซุงมันจะเป็นตัวอ้วน ก็ต้องให้อยู่ ให้อยู่แบบ คนละ คนละกรงกันเพราะว่าไม่งั้นอะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไปกัดไอ้ตัวเล็กเออเป็นพี่น้องกันนะ แต่ว่าเป็นตัวผู้ทั้งคู่มันก็เลยแบบอยู่ด้วยกันไม่ไม่ได้ก็ต้องแยกนะคะอันนี้อันเนี้ยคือมีพี่คนนึงอ่ะเขาให้มาเป็นของขวัญวันเกิดของลูกสาวคนโตน้องปายนะคะเขาให้มาสองตัว นะ ก็เนี่ย นี่คือสัตว์เลี้ยงข้างบนบ้านนะคะข้างล่างก็จะเลี้ยงแมว ข้างบนก็จะเลี้ยงหนูกับด้วง เออนะคะ